ไม่ใช่ว่าไม่เปิดใจแค่ไม่อยากจะเปิดตัวไม่รู้เธอเข้าใจไหมผมไม่อยากจะปวดหัว
ขาดเธอแค่เหงาขาดเขาไม่ไหวจะเป็นไรไหมถ้าฉันชอบเขามากกว่าเธอ ขาดเธอแค่เหงาเข้าใจใช่ไหม
ไม่เคยรักใครเท่านี้มาก่อนเลยต้องมาดิ่งดาวไม่อยากช้ำใจอีกแล้วพอที่ I don't wanna ดิ่งดาว
เย้สวัสดีค่ะ พวกเราทีมทีมเปิดใจไม่เปิดตัว ชื่อเพลงยังพูดไม่เหมือนกันเลยนะคะทุกคนโอเคค่ะก็วันนี้มาซ้อมเต้นต่อท่ากันต่อให้จบแล้วก็เราก็จะเก็บลงเก็บลายเอยใดค่ะให้มันพร้อมกัน
แล้วเราก็จะเก็บลายเสียงกันด้วย
ใช่
สวัสดีค่ะ เย้ เย้ วันนี้ก็พบกับพวกเรานะคะใน mission ที่สามก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกทุกคนก่อนนะคะ ว่าทุกคนรู้สึกยังไงบ้างวันนี้ถึง mission ที่สามกันแล้วเออ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็น mission ที่ทั้งร้องแล้วก็เต้นนะคะ ก็แสดงความเป็นไอดอลออกมาเออ mission สุดท้ายแล้วก็ฝากทุกคนให้กำลังใจพวกเราด้วย เย้
ค่ะก็ mission สุดท้ายอย่างที่อินบอกก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะทำออกมาได้ดีและก็เต็มที่ค่ะ
ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเป็น mission สุดท้ายแล้วด้วย แล้วก็ได้มาทำงานกันแบบเป็นทีมอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าจะทำมาให้ดีที่สุดนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมพวกเราด้วยนะคะ
ก็ก็ มีความสุขมากเลยค่ะที่ได้ทำงานกับทีมนี้เราก็มีความสุขมากเลยกับ mission ที่ผ่านมานะคะ ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยเพราะว่าพวกเราก็ทำกันเต็มที่มากๆค่ะ
เย้ และพวกเราก็คือทีมดิ่งดาว
วันนี้ก็ตื่นเต้นเนาะวันแรกแรกของการซ้อม
กับพวกเรานะคะเป็นยังไงบ้างทุกคน
ก็ตื่นเต้นแหละเนาะเพราะว่าเป็นเพลงแบบว่าดิ่งดาวแล้วก็เราเราแบบมารวมตัวกันในครั้งแรกๆเลยไหม
คือเราอ่ะแยกกัน คือเราไม่ได้อยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คนอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าอันเนี้ยก็เป็นโปรเจกต์แรกที่เราแบบอยู่ด้วยกันสี่คนใช่ ถ้าอ่ะขอถามความรู้สึกมิ้นดีกว่า
โยนอ่ะ baby baby
ก็รู้สึกตื่นเต้นตอนได้ยินโจทย์เพลงคือหนูเซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์แรกอะคือเพลงไทยเซอร์ไพรส์สองคือเอ่อดิ่งดาวแล้วมันเป็นเพลงที่แบบเอ่อหนูรู้สึกว่ามันทำออกมาให้ถึงอะมันก็นิดนึงก็ต้องแบบ feeling character
และเซอร์ไพรส์สุดท้ายคืออะไรคือเป็นเราสี่คนรวมกัน
เราสี่คนใช่
ตอนแรกหนูคิดว่า หนูอาจจะไม่ได้เพลงนี้แต่ว่าพอแบบเพลงแรกๆออกไปอะแล้วแบบไม่มีชื่อเราอะก็เลยแบบอ่าแล้วพอเพลงสุดท้ายเป็นเพลงดิ่งดาวมาแล้วคิดแล้วทำไงดีนะเพราะว่าที่เหลือเหลืออยู่อะก็คือเป็นอย่างเงี้ยคือหนูรู้สึกเออหมายถึงว่าหนูเป็นแบบว่าเอยเออตัวแม่อะไรเงี้ยแต่ว่าหนูก็คือไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แบบคือทำพอพอได้แต่ไม่ค่อยถนัดก็เลยเออเป็น mission ที่น่าตื่นเต้น ดิ่งดาวเป็นทำออกมาแล้วเหมือนซักผ้าสิกลัวคนจะขำกันนะ
ตื่นเต้นค่ะดีใจแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนตรงนี้ก็คือเป็นคนที่เซอร์ไพรส์มากจริงๆ ไม่คิดว่าจะได้ร่วมงานกับสี่คนตรงนี้ แล้วก็คิดว่าจะต้องทำออกมาได้ดีแน่นอน ก็
ฝากทุกคนติดตามด้วยนะจ๊ะ
ใช่คาดหวังคาดหวังโอเคค่ะ
ก็สำหรับแบมก็จริงๆเหมือนกันทุกคนรู้สึกว่าเราสี่คนไม่น่าจะรวมกันอยู่ตรงนี้ได้ <laughs> เพราะว่ามันเป็นแบบมันเป็นคนที่แบบมันไม่น่าจะอยู่ด้วยกันจริงๆแต่ว่าก็ไหนๆเราก็ได้ร่วมงานกันแล้วเนาะก็อยากให้ทุกคนแบบ ทำออกมาได้เต็มที่ตามที่แบบตั้งใจเอาไว้ ถึงแม้ว่าเพลงจะแบบโหโคตรตัวแม่ตัวมัมอะไรเงี้ย แต่ก็รู้สึกว่าแบบพวกเราน่าจะทำได้นะ น่าจะทำถึงอยู่ โอเค แต่ว่าฝากติดตาม
ไปติดตาม
พวกเราด้วย
เป็นกำลังใจให้ทีมดิ่งดาวด้วยนะคะทุกคน
ดิ่งดาวดิ่งดาว
ให้เรารู้กันแค่สองคน อย่าเพิ่งว่าพี่เจ้าชู้แต่รูปคู่ยังไม่พร้อมลงไม่ใช่ว่าไม่
รู้สึกว่าต้องประมวลผลเยอะมาก แอบกังวลนิดหน่อยกลัวว่าจะแบบว่าจะเต้นไม่ไม่ทันเพื่อนอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็จะพยายามสู้ๆค่ะ
ได้เก่าลืมไหม
มันแบบว่างงโซนช่วงหลังๆแบบ เอ๊ะ ที่ตรงไหนนะ แล้วมันมีสามคนแล้วแบบรูปแบบโซน pattern มันก็แบบมีความ
สับกันฉ่ำเลยเพราะว่า
เหมือนเดิมนิดหน่อยถึงปานกลางแบบเป็นสามเหลี่ยมเดินไปเดินมา
สามคน
แล้วก็แบบท่อนไหนอ่ะ นี่คือท่อนไหน
ค่ะเราเดินชนกันเยอะมากเลยนะคะทุกคน
วนเป็นลูกข่าง
ถูกค่ะ
Baby หรือต้องทำเป็นสาว
หนึ่งสองสองสามสามและสี่หนึ่งสอง
เร็ว
เป็นเป็นอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้ แล้วถึงแค่หน้าอกแค่นี้แล้วเดี๋ยวเราไปต่อ
Up, boy, me us you hesitate. You wanna leave the maybe we just go ahead, bye bye bam. ไม่มีไม่จะมีเขาก็คิดดูแต่คิดดีๆไอ้หนูระวัง just sad มา Talk this and talk that one it is
สนุก
ใช่สนุก แล้วทุกอย่างไปไวมากแต่ว่าเราพยายามตามให้ทันเนาะ
เกินครึ่งเพลงแล้วเกินครึ่งเพลงแล้วค่ะ เท่มาก
เต้นเต้นทุกคำที่แรปเลย ยังคิดอยู่ว่าเราจะทำได้อย่างไรแต่เราก็ทำได้เราทำ
ได้
ไปกลับไปฝึกปอด ต้องกลับไปฝึกปอด
ท่าเต้นค่อนข้างแด่ๆอยู่มากแบบ
จริงแต่ชอบท่ามากชอบท่ามาก
แด่เป็นคำนิยามที่ดีนะ
เฮ้ย
แด่
ไวมากๆจริงทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก
ใช่แต่เราก็รับมือกับมันได้เก่งมากทุกคน
ถูกต้องเย่
เย้
เราก็จะไปฝึกเพิ่ม แล้วเราก็จะทำมันได้ดี
มีอยู่ข้างกายไม่เคยรักใครเท่านี้มาก่อนเลยต้องมาดิ่งดาวไม่อยากช้ำใจอีกแล้วพอที่ I don't wanna ดิ่งดาว
ดิ่งดาวดิ่งดาวเจ็ดแปดดิ่งดาวดิ่งดาวเนี่ยเหมือนกันแล้วดิ่งดาวเพราะว่าทุกคนเป็นอย่างนี้หมดเลย รู้สึกเหมือนไม่มีสิทธิ์จะพักด้วยซ้ำ จริงๆเป็นเพลงที่แบบว่าเราฟังติดหูมากเนาะแล้วคนเต้นใน TikTok เยอะมากแต่เราเต้นไม่ได้ค่ะ
ไม่เราเต้นได้
เหมือนเหมือนเราแบบแกะมาคนละ
เออ
คนละคนละทางกันนะ
เหมือนมันเป็นเพลงที่
เออแบบ detail เยอะ
ใช่ถ้าถ้าเต้นเขาสวยมาก แต่ว่าเราเต้นแล้วทำไมเหมือนแบบ ไม่สนิทกับร่างกาย
เหมือนแบบว่า
ไม่สนิทกับเพลง ไม่สนิทกับร่างกาย
ร่างใหม่ปะคะ
เฮ้ยงง
เหมือนได้ร่างใหม่
ใช่จริงๆมันเป็นแบบท่าเต้นผู้หญิงผู้หญิงเนาะใช้สรีระเยอะมากแล้วเหมือนแบบการที่เราสี่คนอะมันเหมือนคนละร่างกายกันอะแล้วมาเต้นด้วยกันมันก็เลยแบบไม่ค่อยเหมือนกันเนาะ
ต้องต้องปรับจูนกันเยอะให้มันแบบเป็นลายเดียวกัน ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ เราทำได้
ใช่
ใช่ไหมดีขึ้นแล้ว
มันแค่แบบครั้งแรก ๆ ที่เราซ้อมรู้สึกว่าอยากซ้อมอีกเยอะ
ด้วย blocking เนาะเราก็แบบเราอะทำการบ้านเรื่องแบบท่อนร้องมาให้มันแบบสลับกันเยอะมาก มันก็เลยเหมือนแอบยากนิดนึงเนาะสำหรับพวกเราอืม
ความยากใช่ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเป็นเพลงที่ช้า ซึ่งการที่เราจะต้อง
อืม
choreo เพลงช้านั้นยากมา
ทุกคน
ก
ใช่ใช
ใช่ เหมือน่ทั้งเพลงจะมีแต่แบบ
มัน
ใช่
อยู่
เหนื่อยอ่ะ
ต้องแบบว่า
อย่างนี้ใช่
มันอย่างเงี้ย
หนืดแต่ว่าต้องดูมีอะไร
อาจจะดูง่ายแต่หมุแต่ยากใช่
มันยาก
ใช่ใช่
ใช่แต่เราทำได้ทุกคนเราทำได้
ใช่เราทำได้เราทำได้เราทำได้
ไม่ใช่ว่าไม่เปิดใจแค่ไม่อยากจะเปิดตัวไม่รู้เธอเข้าใจไหมผมไม่อยากจะปวดหัวความรักมากมายวุ่นวายที่เคยผ่านมา ทำให้ใจข้างในมันเริ่มเธอฉันละชา
บอกกับเธอไม่ต้องโทรมาเนิ่นๆนี่กายคงไม่ใช่ gonna show อ๋อ
ทำให้ใจข้างในมันเริ่มจะชินและชา ไม่ใช่ว่าไม่เปิดใจแค่ไม่อยากจะเปิดตัวไม่รู้เธอเข้าใจไหมผมไม่อยากจะปวดหัว
ช่วยเลือกมาได้หนึ่ง วิธีเอาฉันเริ่มทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เธอผิดหวังนะ
ดาดีดาดีดาเธอมีใครที่ไม่ใช่ฉัน ฉันก็มีก็มีเหมือนกันแค่ห่วงเธอจะตามไม่ทันก็เธอจะใช่แต่ฉันจะชู
ชูชู
ก็เธอนะ
เอ็นดู
เป็นแฟนฉันคนที่เท่าไรฉันก็ไม่รู้
เธอเลือกคนนี้รู้ว่าแอบมีคนนั้นไม่จำเป็นต้องบอกฉันไม่รู้สึกมีปัญหา
แต่กับเรื่องเขาถ้าเธอเกิดแอบสงสัยเขาสำคัญกว่าเธอไหม I don't know ค่ำคืนนี้เธอไม่อยู่ ฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นอย่างไร
มีคำถามมากมายอยู่ในใจ สงสัยเธอเป็นห่วงกันบ้างไหม
ช่วงเวลาที่รู้จักกันเธอบอกฝันดีแต่ไม่เคยบอกรักกัน
Boy got me crazy คงจะมีสักวันที่เขามี baby พอมีสักทางไหมที่กัน let me
เข้าไปในใจเธอได้สิว่าฉัน let me know Boy I'm not your new toy คำเล่นกับใครเธอช่วยรู้หน่อยใจฉันเปราะบางคิดถึงที่ you boy แต่
ไม่ใช่ว่าไม่เปิดใจแค่ไม่อยากจะเปิดตัวไม่รู้เธอเข้าใจไหมผมไม่อยากจะปวดหัว
ขาดเธอแค่เหงาขาดเขาไม่ไหวจะเป็นไรไหมถ้าฉันชอบเขามากกว่าเธอ
ปล่อยฉันแบบนี้โอเคดีมันก็แค่ดิ่งดาวไม่เคยรักใครเท่านี้มาก่อนเลยต้องมาดิ่งดาวไม่อยากช้ำใจอีกแล้วพอที่ I Don't wanna ดิ่งดาว
ใจเย็นๆนะหนู ให้เรารู้กันแค่สองคน อย่าเพิ่งว่าพี่เจ้าชู้แต่รูปกูยังไม่พร้อมลอง
ทำให้ใจข้างในมันเริ่มจะชินและชา
เธอเลือกคนนี้หรือว่าแอบมีคนนั้นไม่จำเป็นต้องบอกฉันไม่รู้สึกมีปัญหา
คิดไม่คิดมากฉันก็ชิลชิลเรื่องของเรามัน joy joy เอาแค่ feel feel เธอไม่สนเธอไม่แคร์ฉันก็คิวคิวแต่เธอจะให้มีเขาว่าเราก็ดิวดิว
เกลียดตัวเองที่ยังไม่ลืมเธอที่ใจฉันบอกว่ากำลังดิ่งดาว ไม่อยากช้ำใจอีกแล้วพอที่ I don't wanna ดิ่งดาว
Yeah, cause I'm a matter of fact you ding down. เคยรักกันดีแต่มาวันนี้ why did you let me down? You build me up, you fill me up, and now you break me down. And then you let me with the feeling called ding down.